จ่ายเงินซื้อกล่องสุ่มกล่องแรกในชีวิตนะ ได้ secret เลยนะ
ขายต่อ
ต้องมา <laughs> บรรดากาชาปองทั้งหลายทั้งแหล่นะ
ขายต่อ
ผมได้อะไรอ่ะ <laughs> ไปขอเปลี่ยนได้ไหม <laughs> ไม่แน่นะ เราอาจจะฟลุกได้ secret ก็ได้
จะรอดูนะคะสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่เซ็นทรัลพิษณุโลกแล้วก็วันนี้ก็มาซื้อกล่องสุ่ม ซื้อมัน สะใจไปเลยวันนี้เราจะมาซื้อกล่องสุ่มอะไรครับพี่แม็ก
กล่องสุ่มอะไรสักอย่างหนึ่ง
จุดเริ่มต้นของการซื้อกล่องสุ่มก็เริ่มมาจากที่นี่เพราะว่าเรามาเดินเซ็นทรัลแล้วเราก็มาซื้อกล่องสุ่ม
ก็วันนี้ก็คือ feel แบบว่าปล่อยใจสบายๆเห็นตัวไหนน่ารักก็เออสักกล่องหนึ่งกล่องสองกล่องอะไรเงี้ยแต่ว่าเมื่อกี้โชคดีมากเลยนะมาถึงเราได้ที่จอดรถเลย ไม่แน่วันนี้อาจจะได้ secret ก็ได้เอางี้เราแจกพิกัดกันละกันเพราะว่าบางคนน่ะที่แบบว่าอยู่โซนเนี้ยพิษโลกสุโขทัยใช่ปะอยากจะแบบมาซื้อกล่องสุ่มมาช็อปกล่องสุ่มที่เซ็นทรัลอ่ะมันจะมีประมาณสองสามร้านนะมันจะมีไม่เยอะหรอกที่แรกที่แบบว่ากำลัง อ่าที่ที่แรกที่แบบว่าง่ายสุดก็คือจะเป็นตู้หน้าแมคโดนัลล์นะครับ
ถึงแล้วนะครับตู้กด กล่องสุ่ม
นี่ก็จะมีของ Pop Mart ที่แบบว่าเรารู้จักกันก็จะมีลาบูบูนะลาบูบู
เรามาดูราคาก่อนว่าราคาเท่าไหร่
ราคา variant สี่ร้อยห้าสิบนะครับใครที่แบบไม่อยากสุ่มใช่ป่ะอยากจะเลือกตัวเลยก็มาดูมาช็อปตรงนี้ได้เลยก็ได้ เราจะไปดูหน้าร้านก่อนไหม
อ่ะเราไปดูไปดูหน้าร้านก่อนก็ได้เผื่อแบบ
หน้าร้านชั้นสอง มีอยู่ร้านหนึ่ง
ราคาอาจจะแบบซอฟต์ลงกว่าตรงนี้ถูกปะ
มีอยู่ร้านหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกัน
ปะ ตรงนี้อยู่ตรงชั้นสองของเซ็นทรัลครับแล้วเราก็เจอมอลลี่กับอันนี้อะไรอ่ะ
วันนั้นเรามา อันนี้ไงคอลเลกชันใหม่ไง
โอ้ยสวยมากอันเนี้ย
อันนี้คอลเลกชันสักหนึ่งไหม
แล้วมันคือจะเป็นแอเรียลหมดเลยเหรอหรือว่าไง
อันนี้ มันมีสิบสองตัว ก็เป็นเจ้าหญิงต่างๆอะไร แล้วก็ Secret
อ๋อ เป็นแอเรียลเหรอ
Secret เนี่ยไปไปดูมาแล้วเป็น อ่าเป็นสโนไวท์ที่เป็นชุดกระโปรงสีเหลือง
อุ้ยน่าซื้อราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
กล่องไหนดี
อยากได้แอเรียลอ่ะ
แอเรียลเหรอ แอเรียลอยู่ไหน
อยากได้ตัวหน้ากล่องอะไรอย่างเงี้ย
แอเรียลอยู่ไหน แอเรียลอยู่นี่
อยู่นี่จริงหรือเปล่าแอเรียลอยู่ในนี้จริงหรือเปล่าเอาหนึ่งกล่องใช่ไหม
คิดว่าน่าใช่นะ ใช่ ร้านนี้โอเคเลยเนี่ย
ของเล่นเต็มเลยทุกคนกล่องสุ่ม
จริงๆอยากได้มอลลี่นะ แต่ประเด็นคืออะไรรู้ปะ มอลลี่อ่ะเมื่อกี้น้องเขาบอกว่าน้องเขาหยิบมาโชว์ตัวหนึ่ง ซึ่งตัวที่โชว์คือตัวนี้จ้ะ คือน้องเมลติ้งจ้ะ น้องเป็นซุปซีเบอร์หนึ่งจ้ะเธอ แรงอ่ะ แรงเกินอ่ะ
นี้เป็น Crybaby เอ้ย
แคร์เบร์
Care Bear ทุกคนดูแบบ
สีมันสวยนะ
ดู คือมันเห็นแล้วก็แบบสะดุดสะดุดตาพอดีแล้วก็มันเหลืออยู่สองกล่อง
สี มันเลื่อมเลื่อมมุกมุกอ่ะ
ซื้อสักกล่องไหม
อ่ะ
เอากล่องนี้แล้วกันนะครับ ได้มาแล้วนะครับ หมดไปเท่าไหร่วันนี้ พันกว่า
ประมาณพันหก แต่ว่าถือว่าราคาดีกว่าตู้ข้างล่างนะ เพราะตู้ข้างล่างมันจะเริ่มต้นที่ประมาณแบบสี่ร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองไปดูร้านอื่นเผื่อว่าจะมีแบบให้จุ่มเพิ่ม
อันนี้คือดูต่ออีกเหรอ
นอกจากกล่องสุ่มก็ยังมีบรรดากาชาปองทั้งหลายทั้งแหล่นะ รอบที่แล้วเราก็มากดกาชาปองเจ้าหญิงดิสนีย์เหมือนกันนะครับ ไหนวันนี้เราได้อะไรมาบ้าง
วันนี้เราได้เป็นกระเชื่องก็ได้จะกระจังหนึ่งกล่อง
<laughs>
Crybaby หนึ่งกล่อง แค่ ได้แค่ไปหนึ่งกล่องแล้วก็ได้เป็นคอลเลคชันเจ้าหญิงดิสนีย์หนึ่งกล่อง แล้วก็เป็นอันนี้ชื่ออะไร
อันนี้ชื่อพีโนเจลลี่
นะครับได้มาอย่างละอย่าง
ของค่ายป๊อปมาร์ท
ได้มาอย่างละหนึ่งกล่อง
เริ่มจากของไหนก่อนดี
จาก Care Bear ก่อนนะครับ
เอาเลย อยากได้ตัวไหนครับไหนขอดูหน่อยว่ามันสิบสองตัวมันมีอะไรบ้าง อ่าสิบสองตัวก็ไม่ใช่สิบสองสิมันจะมีแปดตัวเนาะใช่ไหม
แล้วก็มีตัว
อ่า
secret ตัวหนึ่ง
ใช่แปดตัวก็จะมีสีประมาณนี้นะครับ
เฮ้ยแล้วถ้าเปิดมาเป็นตัว
น่ารัก
secret ขึ้นมาทำไง
อ่ะก็ได้ความภาคภูมิใจ <laughs> ได้ความภาคภูมิใจว่าเราได้ secret แล้วแต่เมื่อกี้ที่ดูหน้าตู้อ่ะตัวสีม่วงอ่ะน่ารักมากเลย
ถ้า ถ้าเขาได้ตัว secret ใช่ไหมเขาก็จะขายต่อให้ตัว
ถามคนซื้อยัง จะดูการ์ดหรือว่าจะจะแกะซอง ถามก่อน
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเหรอ
เห็นการแล้วค่ะ เป็นตัวที่อยากได้จริงๆด้วย
สีม่วงเหรอ
ไม่ใช่
ตัวอะไร
ให้ทายว่าตุ๊กตาในห้องเราเป็นตัวสีอะไร
สีชมพู อาโตะเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
ฮาโต หรือเปล่าไม่รู้นะเห็นแบบแบบๆอะ ไม่ค่อยลุ้นก็ลุ้นแหละ แต่มันเห็นแบบๆแล้วมันมันเป็นตัวที่ชอบอะเป็นตัวสีชมพู
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย secret เฮ้ย secret จริงๆ
เฮ้ยเนี่ยมันไม่มีตรงนี้อ่ะเดี๋ยวนะ
ตัว secret จริง
แรงมาก แรงมาก แรงมากหุ้ยสวยอ่ะดูดิ
ๆเฮ้ยได้ตัว secret
เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะ
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
เป็นไงล่ะ
โอ้ยจริงๆนี่ไงอันนี้ชื่ออะไรตัวอ่านออกไหม
ไหนครับมันเป็นภาษาจีนอ่ะมันก็เขียนว่า secret ธรรมดาเฮ้ยเฮ้ยไหนดูเออเนี่ยตรงนี้มีชื่อ
มีภาษาอังกฤษอยู่อ่ะ
ชื่อว่า True True Heart Bear เธอมันแรงเกินเธอเอาจ่ายเงินซื้อกล่องสุ่มกล่องแรกในชีวิตนะได้ secret เลยนะ
จะขายต่อ
ต้องมา
จะขายต่อให้เธอสามพันบาท เฮ้ยได้ตัว secret เออ
เอ้ยเป็นไงล่ะ ไม่ยอมหรอกเมื่อกี้เฮ้ยผมน่ารักผมเป็นสีฟ้าฟ้านะครับเฮ้ย
อุ้ยเห็นสีแล้วค่ะ
เห็นสีเหลืองๆอ่ะ
โอ้ย secret ปะเนี่ย
อ๋อ น่ารัก อ๋อรู้แล้วตัวที่แบบน้องเขาใส่ชุดกะลาสีอ่ะ
โอ้แค่ใส่ลุงแค่ใส่ลุงก็ก็สบายใจละเพราะสวย
แล้วก็ น้องเขาใส่ชุดกะลาชื่อว่าน้องเรนโบว์เรนโบว์ทูแอนนะครับวันนี้ได้แต่อะไรเป็นสีรุ้งเนาะ <laughs> จะเป็นอย่างนี้นะครับอ่าอันนี้นะครับปีโน่เจลลี่มีสิบสองตัวเห็นไหมชัดไหมสิบสองตัวนี้นะก็เขาจะเป็นแบบหน้าท่าทางอ่ะเขาจะคล้ายๆกันหมดเลยให้ทายว่าอยากได้ตัวไหน
อันนี้พี่แม็กพี่แม็กไม่ได้บอกอ่ะแต่ถ้าเดานะหน้าอุ้ยไม่รู้อ่ะอ่ะอ่าตัวตัวนี้อ่ะ
ตัวนี้เหรอ
ใช่
ไม่ใช่
ตัวไหน
ตัวที่อยากได้นะมีสองตัว
อ่า
ก็คือตัวสีฟ้าสองตัวเนี้ย
อุ้ยตอนแรกก็เดาไปนี้แหละแต่
<laughs>
อุ้ยถ้าถุงสวยมากอันนี้ถุงเหมือนไอติม
ผงมันเหมือนไอเนี้ยเยลลี่อ่ะเยลลี่ไอเนี้ยที่มันขายอ่ะอะไรวะจอลลี่แบร์วะ
อะไรนะ
เห็นสีแล้วเมื่อกี้
มันคือ
แค่แ
โอ้ย
เป็นแบบมันฝรั่ง
ไม่ว่าจะไม่ว่าจะตัวไหนคือสวยหมด
ใช่ไหม เฮ้ยน่ารักอ่ะเป็นมันฝรั่งนะครับน้องแคนโดแคนกันโดกันดอไม่แน่ใจชื่อการแอบมองนะ
สวยมากไม่ว่าจะตัวไหนก็คือสวยมาเปิดกันเลยนะครับ ขอสัมผัสกัน
เธอแอเรียลมีแค่ตัวเดียว
หนึ่ง
มันจะโชคดีขนาดนั้นเลยเหรอ
สอง สองสาม
อ๋อ สโนไวท์
แล้วไหนบอกเป็นแอเรียลเอาไปคืนเดี๋ยวนี้นะ โอ้โหนี่คือสโนไวท์ก็สโนไวท์จริงๆนะแบบหน้าขาวมากเหมือนแบบทารองพื้น
ใช่
หนา
เป็นสโนไวท์เวอร์ชั่นที่แบบว่าอยู่กับแม่เลี้ยงใจร้าย แล้วก็โดนโขกสับนู่นนั่นนี่ แต่ว่าก็หน้าดีหน้ายังยิ้มได้อยู่อะไรเงี้ย
ๆอืมอดได้แอเรียลเลย เสียดายจริงเพราะว่ามันสวย เพราะว่าชอบแอเรียลไงเลยอยากได้แอเรียล
ต้องไปซื้อแบบซื้อในกลุ่มมั้ง ที่เขา
จบไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจในวันนี้การตามหากล่องสุ่ม ได้มาหลายกล่องเหลือเกิน หลายสุ่มหลาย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  ไปดูร้านแรกก็ไม่ได้ซื้อก็ไปซื้ออีกร้านหนึ่งที่แบบว่ามันน่าซื้อมากกว่าอยู่เซ็นทรัลชั้นสอง
โฆษณาให้เขาหน่อย ร้านที่เราไปซื้อนะ ชื่อว่าร้านฟุกนะครับ อยู่ชั้นสองเซ็นทรัลพิษณุโลกนะครับ กล่องสุ่มราคาโอเคเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญได้ secret มาจากร้านฟุกแล้วด้วยหนึ่งตัว
ใช่ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง
ครับ
Big Mall แล้วก็ ไอ จี เราทั้งสองคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน
ได้
บ๊ายบา
บายบาย
ย
ครับ เก็บตกนะครับ อีกสามกล่อง
เขาเขาเขาซื้ออะไรวะเมื่อกี้อยากรู้เลยเกิด
ที่ถนนคนเดิน ถนนคนเดินพิษณุโลก
แกะเลยได้ไหม
จะแกะเลยเหรอ เดี๋ยวกัน
อยากได้ฉันอยากรู้เลย
จริงเหรอ
อืม
ตัวอะไร
ในตัวที่แพง
เจอรี่ <laughs> เอ้ย เจอรี่ขายได้ อ่ะอีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งแอนนาเบล แอนนาเบล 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 เบล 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 อะไรอ่ะ ผมได้อะไรอ่ะ <laughs> มอลลี่ร้อยปี กล่องนี้นะ เมื่อกี้เช็คการ์ดไปแล้วได้น้อง
ได้นี่
เจ้าสาวศพสวย
สวยแล้วก็เป็นตัวที่อยากได้ด้วย แต่ก็เสียดายที่ไม่ได้แอนนาเบล นี
แต่ว่าเฮ้ย น่ารัก
่ น่ารัก น่ารักอยู่แหละ น่ารัก <laughs> โอเค น่ารักอยู่ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> ไหนดูซิ
น่ารั
ว้าวอันนี้เป็นข้างหลังนะ
ก อีก
อันนี้ข้างหน้า อุ้ย
อุ้ย
สวย
เออน่ารัก
เออของจริงสวยมาก ดูดิ
มันแบบเหมือนใส่ชุดไอเนี่ยชุดนอนใช่ไหมที่มันมีหัว
อื มใช่ แล้วคืองานมันสวยตรงที่แบบว่าเนี่ย เป็นอย่างเงี้ย มันเลยดูพิเศษ เฮ้ย ทุกคนสวยนะ เอาจริง
เออ อย่าไปสบประมาทน้อง น้องดี แต่เอ้ยตาสีเดียวกันเลยวะ
อุ้ยตาเหมือนน้องตาน้องเรื่องแสงปะ ไม่รู้อะ
อ่ะ อันนี้จบจริงๆแล้ว
จบละ บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย